สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง COACH EFB นะครับผมและคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำ 5 แผน long ball counter ที่ต้องลองนะทุกคนจากที่ผมได้ปรับแต่งขึ้นมานั่นเองนะ ใครที่กำลังสงสัยว่าจะเล่นแผนไหนดี แผนไหนเหมาะกับสไตล์เราหรือว่าเจอปัญหาเกมรุกตันเกมรับรั่วนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะสรุปข้อดีข้อเสียของ แต่ละแผนมาให้ครบในคลิปนี้เลยนะ แต่ก่อนจะไปรับชมแผนแรกนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูแผนแรกกันเลยนะทุกคน บริการให้คำปรึกษาดูทีมปรับแท็กติก อัพนักเตะดันแรงค์ใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ COACH EFB ได้เลยครับ สำหรับแผนแรกนะทุกคนก็จะเป็นแผน 4-3-3 ที่ใช้กลาง 3 ตัวนะ จุดเด่นของแผนนี้คือความ balance รุกก็ได้รับก็ดีนั่นเองนะทุกคน ข้อดีหลักๆคือกลางแน่นนะครับผมคุมพื้นที่ได้ดีมากนะ DMF สามารถแทงบอลยาวขึ้นหน้าได้นะทุกคน ตรงสไตล์กับ long ball counter นั่นเองนะครับผม link up กับกองหน้านั่นเองนะทุกคน และยังมี CMF ช่วยเชื่อมเกมด้วยนะทุกคนไม่ทำให้บอลขาดนั่นเองนะครับผม แต่ข้อเสียของแผนนี้นะทุกคนนั่นก็คือถ้าหน้า 3 ตัว เคลื่อนที่ไม่ดีนะทุกคน ก็จะทำให้ เสียบอลง่ายนะครับผมและถ้าโดนเพสกลางหนักๆเกมจะ ขึ้นค่อนข้างลำบากนั่นเองนะ แผนนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นเป็นจังหวะนะทุกคนชอบความชัวร์นะครับผม และไม่อยากเสียประตูง่ายๆนั่นเองนะ ส่วน playing style ของนักเตะนะครับผมก็ตามนี้เลยนะทุกคน สามารถจัดตามนี้ได้เลยนะครับผม แผนก็จะเป็น 4-3-3 ตามนี้เลยนะ ถ้าใครชอบก็แนะนำเลยนะทุกคน มาดูที่แผนที่ 2 นะทุกคนแผนที่ 2 ก็จะเป็น 5-2-1-2 หรือว่า หลัง 5 ในนะทุกคนแบบเน้นรับนะ แผนนี้พูดได้คำเดียวเลยว่า ปลอดภัยนั่นเองนะทุกคนข้อดีคือ เกมรับแข็งมากนะครับผมหลัง 5 ตัวช่วยกันอุดได้ดีนะ กันลูกคอร์สแล้วก็ ลูกแทงทะลุช่องได้ดีมากนะทุกคน link up ก็ เชื่อมกับกองหน้าตัวเป้าได้นะทุกคน DMF 1ตัวนะครับผมแต่ข้อเสียของเกมนี้นะทุกคนนั่นคือขึ้นเกมค่อนข้างช้านะ ถ้าคู่หน้าไม่คมจะยิงประตูยากมากนะทุกคน และถ้าโดนเพสสูงจะออกบอลลำบาก พอสมควรเลยนะ แบบนี้ก็จะ เน้นโยนบอลยาวอย่างเดียวเลยนะทุกคน ตาม link up เลยนะครับผม สำหรับ คนที่เหมาะกับแผนนี้นะทุกคนก็จะเป็นคนที่เน้นผลการแข่งขันนะเล่นเจอคู่แข่งบุกโหดๆนะทุกคน หรือคนที่อยากไม่เสียประตูง่ายเองนะทุกคน เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมไม่เสียประตูไว้ก่อนนั่นเองนะ ก็แนะนำเลยนะทุกคน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่ดีมากเลยนะครับผม ใครสนใจก็ตามนี้เลยนะ Playing Style ของนักเตะก็ตามนี้เลยนะทุกคนจัดตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูแผนถัดไปกันเลยนะทุกคน มาต่อกันที่แผนที่3นะทุกคน หลังจากแผนเมื่อกี้เน้นรับไปแล้วนะ แผนนี้เราก็จะเน้นบุกเต็มตัวนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นแผน 4-2-4 นี่นะทุกคน แผนนี้สายบุกจัดเต็มนะยิงกันสนุกแน่นอนนะครับผม ข้อดีคือมีตัวจบสกอร์ถึง4คนแล้วนะทุกคน สวนกลับทีเดียวมีโอกาส หลุดเดี่ยวสูงมากนะครับผมเหมาะกับการโยนยาวข้ามกองหลัง ตามสไตล์ long ball counter แล้วก็ link up เลยนะ แต่ข้อเสียของแผนนี้นะทุกคนนั่นก็คือตรง กลาง2ตัวนะครับผมจะบางมากๆนะ ถ้าเสียบอลกลางสนามจะโดนสวนกลับทันทีนะทุกคน และจะต้องคุมตำแหน่ง DMF ให้ดีมากๆเลยนะครับผม ไม่งั้นเกมรับจะรั่วง่ายมากๆเลยนะ สำหรับแผนนี้ แผนนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ ชอบเกมเปิดนะทุกคน ต้องการประตูนะครับผม หรือว่าสายบุกที่ไม่กลัวเสียประตูนั่นเองนะ ใครเน้นลูกมันๆแนะนำเลยนะทุกคน สำหรับแผนนี้ สำหรับใครที่เล่นสาย long ball counter นะแล้วก็ต้องการ บอลเกมบุกมันๆนะทุกคนแนะนำเลยนะสำหรับแผนนี้ Playing Style นักเตะก็ตามนี้เลยนะครับผมสามารถจัด ตามนี้ได้เลยนะทุกคน ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมจัดกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแผนต่อไปกันเลยนะทุกคน มาดูกันที่แผนที่4นะครับผม ก็จะเป็นแผน 4-3-3 นั่นเองนะ กลาง3แบบคุมเกมเลยนะทุกคน เน้นที่คุมเกมนะใช้กลาง3ตัวเต็มรูปแบบเลยนะครับผม ข้อดีคือครองบอลได้ดีนะทุกคนต่อเกมลื่น คุมจังหวะเกมได้ง่ายมากนะครับผม และยังปรับเป็นรุกรับ ได้ยืดหยุ่นด้วยนะทุกคนสำหรับแผนนี้นะ กลางยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้นะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับผมเกมรุกก็อาจจะไม่ดีเท่า 4-2-4 นะทุกคน ถ้าหน้า3ตัวไม่ขยับจะเข้าทำค่อนข้างต่ำนะและต้องใช้ CMF ที่ จ่ายบอลแม่นจริงๆนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีตัวทำเกมเลยนั่นเองนะทุกคน แผนนี้ก็จะเหมาะกับสายคุมเกมนะทุกคนเล่นยาวๆนะ และคนที่ ชอบชนะด้วยรูปเกมนั่นเองนะทุกคน เน้นต่อบอลแบบสวยงามนะครับผมรับก็ยืดหยุ่นนะรุกก็ ยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะทุกคน ส่วน playing style นักเตะก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมสามารถจัดตามนี้ได้เลยนะทุกคน ถ้าใครชอบนะ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ 5 แผนสุดท้ายกันนะครับผม เรามาดูกันที่แผนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นแผน 4-2-1-3 นั่นเองนะแผนนี้ก็จะเป็น แผนยอดนิยมของผู้เล่นแรงสูงเลยนะทุกคน เพราะสมดุลทั้งรุกและรับนะ สำหรับแผนนี้ผมก็เล่นอยู่เองด้วยนะทุกคน ข้อนี้คือมี MF คอยปั้นเกม ตรงกลางนะครับผมหน้า 3 ตัวทำเกมได้ หลากหลายรูปแบบเลยนะทุกคนเหมาะกับการแทงบอลยาว หรือว่าจะทำชิ่งวันทูจ่ายทะลุช่องก็ ทำได้ดีเหมือนกันนะทุกคน แต่ข้อเสียของแผนนี้คือถ้า AMF โดนประกบจะ ค่อนข้างตันเลยนะกลางรับ 2 ตัวต้อง ยืนตำแหน่งให้ดีนะทุกคนและ ถ้าแบ็กดันสูงเกินไปจะโดน สวนด้านข้างง่ายนั่นเองนะครับผม แผนนี้ก็จะเหมาะกับ คนที่มี AMF ตัวเก่งๆนะทุกคนสายบ้านเกมนะ และอยากเล่นแบบครบเครื่องนั่นเองนะครับผม เล่นได้ทั้งทำชิ่งวันทูนะทุกคนหรือว่าจะ โยนบอลยาวเลยก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับผม ส่วน playing style ของนักเตะก็ตามที่เห็นเลยนะ อันนี้ก็เป็นแผนหลักของ ผมด้วยนะทุกคนถ้าใครอยากลองนะครับผม สามารถเล่นตามนี้ได้เลยนะจัดตามนี้ได้เลยนะทุกคน สรุปจากทั้ง 5 แผนนะครับผม ถ้าใครเน้นความชัวร์เล่นยาวๆผมแนะนำ 4-3-3 กับ 4-2-1-3 นะทุกคน ถ้าใครเน้นบุกจัดๆยิงมันๆนะ 4-2-4 คือคำตอบเลยนะทุกคน และถ้าใครสายรับรอสวนเน้นผลการแข่งขันนะ เน้นเล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคนผมก็แนะนำเป็น 5-2-1-2 ได้เลยนะทุกคน คือแผนที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผม สุดท้ายนะทุกคนไม่มีแผนไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนนะ แผนที่ดีที่สุดคือแผนที่ เหมาะกับสไตล์การเล่นของเรานั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมได้ลองปรับแต่งแล้วก็ลองเล่นดูมานะทุกคน เพื่อจะเข้ามือเพื่อนๆบ้างนะครับผมก็เอามาแนะนำนะ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง COACH EFB ด้วยนะทุกคน ใครอยากให้ผมวิเคราะห์ทีมหรือจัดแผนเฉพาะตัวก็ ทักเพจ inbox มาได้เลยนะทุกคนเพจ COACH EFB นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ